สวัสดีครับผมนัทครับจากร้านณัฐพล กราฟิกดีไซน์นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ ป้ายถือนะครับเป็นป้ายพาสวูด นะครับติดสติกเกอร์นะครับแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นป้ายเซลฟี่นะครับเอาไว้ถ่ายรูปเวลางานต่างๆเช่นพวกงานอ่าตัวนี้เหมือนตัวนี้ของโตโยต้าอีดีเยี่ยมสั่งมานะครับเราก็ถือโอกาสทำตัวอย่างนะครับให้ลูกค้าได้ดูกันด้วยนะครับว่ามีแบบไหนบ้างสามารถทำแบบไหนบ้างใช้ในงานแบบไหนบ้างนะตัวนี้ก็เป็นป้ายถือถ่ายรูปนะครับใช้กับงานบริจาคเลือดนะครับที่โตโยต้าดีเยี่ยมสั่งมานะจะเป็นประมาณนี้เอาไว้เซลฟี่เอาไว้ถ่ายรูปนะ เป็นสติกเกอร์ติดพาสวูดนะครับสติกเกอร์เราก็จะเคลือบด้านอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อลดการย้อนแสงของการถ่ายรูปเวลาลูกค้าเอาไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปเนี่ยตัวนี้ก็จะลดแสงสะท้อนได้ดีนะครับสำหรับการเคลือบด้านแล้วก็ติด ใส่พาสวูดกับความหนาสิบมิลนะครับซึ่งพาสวูดเราก็จะมีความหนาหลายขนาดนะครับว่าจะมีตั้งแต่สองมิลสามมิลสี่มิลห้ามิลสิบมิลยี่สิบมิลนะครับไปจนถึงสามสิบมิลนะครับซึ่งความหนาก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยว่าต้องการหนาแค่ไหน ใช้งานแบบไหนนะครับเราก็จะแนะนำตามการใช้งานของลูกค้าบางทีใช้ชั่วคราวหรือใช้ไม่หนามากก็จะราคาถูกลงนะครับก็จะมีสีแบบสำเร็จรูปด้วยนะก็จะมีสีแดงสีดำนะครับสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะครับสีสีที่เป็นพาสวูดที่ทำสีมาจากโรงงานนะครับซึ่งจะง่าย ต่อการใช้งานนะครับแล้วก็เร็วในการติดตั้งนะครับเราไม่ต้องมาทำสีเพราะว่ามันเป็นสีสำเร็จรูปมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นป้ายนี้นะครับตัวนี้จะเป็นป้าย จบการศึกษา congratulation นะครับหรือป้ายจบแล้วนะสำหรับบัณฑิตใหม่เวลาเอาไปถ่ายรูปเวลาไปเซลฟี่นะครับสำหรับงานจบการศึกษาตามมหาลัยตามที่จัดซุ้มคณะต่างๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ อีกอย่างก็จะเป็น ป้ายส่งมอบรถใหม่นะครับอันนี้เหมือนใส่โลโก้ของโตโยต้าดีเยี่ยมเป็นป้ายส่งมอบรถใหม่เป็นรูปกุญแจรถแล้วก็โลโก้บริษัทประมาณนี้นะครับเป็นป้ายส่งมอบ เราก็ทำให้หลายแบรนด์อยู่นะ แล้วก็ตัวอย่างเหมือนป้าย บี วาย ดี นะครับที่เป็นลูกค้าประจำเรานะเราก็ลองทำเป็นตัวอย่าง ประมาณนี้นะครับเวลาถือออกบูธหรือถ่ายรูปหรือให้ลูกค้าเช็คอินนะครับก็สามารถสั่งได้ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนป้ายใช้สำหรับงานแต่งนะก็จะเป็นป้ายโสดป้าย ยินดีป้ายอะไรก็ว่าไปนะครับก็จะมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับแล้วก็มี ให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายสไตล์นะครับสำหรับป้ายอันนี้ใช้สำหรับ งานแต่งนะครับ มันจะเป็นโลโก้ร้านโลโก้อะไรต่างๆนะครับเราจะทำขาตั้งก็ได้นะครับไม่ทำขาตั้งก็ได้นะฮะมีป้ายพวกนี้นะฮะตามสามารถตัดได้ตามรูปทรงเลยนะครับก็จะประมาณนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับราคาหลักร้อยนะฮะเหมือนป้ายพวกนี้นะก็ราคา สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ความหนานะครับแล้วแต่จำนวนด้วยนะครับถ้าจำนวนเยอะก็ถูกลงถ้าขนาดบางกว่านี้ก็ถูกลงกว่านี้นะครับก็ถ้าท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์นะครับหรือว่าไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับเราพร้อม ให้คำแนะนำ ตลอดเวลานะครับก็สอบถามเข้ามาได้ครับ